มา,มากินน้ำกันมากินน้ำกันกปานมาเด้องซีมันก็นคำแรกสบายดีสบายดีมันนี่ก็มาเลาะปลาเลาะหูเก่าเนาะมันนะมน,นี่ก็เอาธรรมชาตรมาฝากตอนพี่น้อง วันนี้จะไปติดนกเนาะแล้วก็เช็ดออกนกสกินเธอวันนี้จะไปหาติดนกเนาะเอาตังไปติดตัวนกอยู่ในห้วยน้ำนั่นแหละเนาะเนาะนะตอนนี้กำลังเดินทางเลาะบุปลาบุฟูไปเพราะฉะั้เด้ไปใส่ตามห้วยตามห้องยามนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะมีนกลงเด้ไปเนาะมีนกลงกินน้ำกินอย่างนะฮะ เนาะนี่เอ้ามาแล้วมาแล้วนี่เห็นบอ่อเห็นบ่อนี่นี่มานเลยเนี่มานเลยเด้อนี่ยเดินเรื่องมาเด้อนี่อ่อนี่อันนี้ก็นกหอนเด้อนกหอนนกหอนจุกหอนจุกพี่นั่นเลยได้อีกแล้วได้อีกแล้วเนาะเนาะอ่ะเอาซ้ำในสักนน่อนเนาะไล่ให้พี่นอ้องมาเบิง่งมาเฮ็ดกินน้วกันเลยบ้านนี้ ไปดีเนาะมือน,นี้สมัเห็ดออนหนกน่องีเ่เครื่องก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะมีข้าก,กระเทียมแล้วก็มีวัคซีนแห้งอันนี้มันนำข้าวเบื่อเลยทำข้าวเบื่อตำเรียบร้อยเนาะอันนี้มันผักสีกับดอกผักกาดส้มผักบัวหอมปลอมเนาะอยี่เนี่ยมีท่านเกี่ยไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราก็มาคั่วเนคั่วใส่น้ำมันพืชเนานะ ให้มันพืดคั่วเครืค่องปรุงก่อนมกนินแบบปั่นานนี่นลละครัาคั่วให้มันหอมคั่วให้กระเทียมหอมๆก่นลลกนอนนะเห็ดอ่ออกใส่ผักสีน้องเนี่ย ขอโทษขอมาเ้อะนะาราะว่าหาเองนะหางบุงขุดหาสี่สันสันเลยเด้อสนดินไบพดอ่อนกอ่อนกนกธรรมชาตินกอยู่ป่านกนกนกเนี่ยว่นกหอนนะนกนะนก หอนนกนกขั่วมนีครับไปเดินปลาไปบลาอหหากินธรรมชาติไ้มาติดปลายโตหนุกน,นี้เออปน็นเห็ดอ้อว่าเนาะต่อไปเห็ดลาบเนาะราบเอาปีใส่เห็ดลาบปิดกะแสไปหนอกนาะธรรมชาติติดปลาอยู่ผูกันแล้ว่ง กลัวใ,ให้มันหอมให้มันหอมมัแนแหมเลย้งังไงก็ขอ,อน้ำใจเนาะใส่น้ำเนาต้มมันเริ่มกินหอมมาเลยเลยน้ะเออเนาะ,นะ

จะนำเอาลายจะต้มให้มันสุกให้โตนกสุดเนี right ่ยเอ่อนกนี้เลยเนาะต้มไปประมาณสิบแปดนาทีสามเนาทีแล เ,เ,เบิอ้องข้าวเบื่อนี่ยข้าวดีวะครับตำใสน่นีมันสุกแล้วบ่เนาะคน,นนี่ยนะว่าให้มันติดหมอ้อเนาะอ๋อหนกนข้าวเบือ่อก็เริ่มเบือ่อเลยเลยเนาะอ๋อหนกแบะบ้านบุมีสูตรบุมีเยี้ยเนาะ,ะเอาไงใส่เกลือบรรนัวเพชรใส่ตำข้าวเบื่อใส่เนาะ บวกอัยังกระเติมใส่ครับฮะตัวเกลือลงไปเติมอนุกธรรมศาสตร์ อืมอว่าโอเคแล้วนี่เขาเบื่อกับเบื่อนเนาะนี่ก็ใส่พักสี่พักดอกประกาศซ่อมนะพี่น้องเดินนี่เลยนี่ครับบัวพักสี่นี่ลงไปรอดเนาะเบิง่งสิลายมันจะ นี่ก็ซุกแล้วเนาะตอนนี้ซุกแล้วพร้พอมเสิร์ฟพร้อมกินนะครันี่น้องเยอยปิดไฟเลยมันนี่เออหนกใส่ผัก,กใส่ผักผักหอมบัวผักอัานนี้สี่นะ กับดกอกาด์ตซอมใส่นึกกินกับข้าวเจ้าเน,นาะใส่น้ำลาเอาลายได้เนาะถ้าว่าจะกินกับข้าวเจ้านี่เนาะข้าวเจ้าเด้อพี่น้องอ้าวถ้าว่าได้ถ้วยหนึ่งเนาะถ้วยหนึ่งได,ได้กินเนาะว่ได้กินเลยเอ๊ะ สำเร็จเลยได้ดอออนกพี่น้องกินน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อมาๆมาม,าม,าม,ามากินน้ำกันมากินน้ำกันเนาะสวัสดีมาวันนี้มากินออกนกน้ำกันพี่น้องมากินอ้อนกน้ำกันเด้อเนาะในออกนกใส่ผัก,อกเอาราดเลยได้เอาราดเข้าเลยได้เนาะ เซงซีอะไรเด้อเนี่ยพักหอ,อมเนี่ยเข,า,ขาเจ้านะนออกออกออกน,อก,นอกสัตตาสัตสตานะมาเด้อซีมันก่นคำแลก ตอนนกอืมฮะอืมกินน้ดดำกันเด้อพี่น้องมาพักใส้บักอะไรแล้วก็ยังกับพักดิอืมบกุกหักเนาะพักตี

thầy làm lại nó mọi người cắt xào này nè xào mắt xác cho nghe bây quỳ nè bây đúng không đồng hồ. Bingo. ี่น้องนกธรรมชาติเนาะมาแล้วใส่รักสีหอ,อ,อมปอมหอมบวนนะัวเนาะรักสีเปรยเอินผักอย่างบอกอย่างเนาะทานอาหารรักสี กินเงเนที่เก้านพี่น,อน้องเนาะนเก้าเนี่ยนะไปเอาไปถ่ายอี่นอกถ่ายธรรมาบตร่นอกนะเดะี๋ยวไป,ไปเสียงรบกวนลหลายบ้าน ăn gì đó, ngâm ớt, mặn. เอาคลิปนี้มาฮอนนี้ก็ขอขอบใจนําพี่น้องน้องๆได้เนาะเดี๋ยวมาสมนิ้ทานลาวเฮ็ดออกนอกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อคอยบอทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอฝากๆไดเด้อเนาะได้เข้ามาแล้วก็คลิปนี้มาฮอนนี้ก็ขอกล่าวคําว่าสบายดีขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย Gracias. en el